อ้อมหอยก็มีแม่ค้าเนาะอ้อมหอยก็มีไผอยาก เออ มีเบิดไปแกงยังนี่
แกงเหล็ก แกงเหล็ก
แกงเหล็กใส่หนัง โอ้ของแซ่บ เขามีบุกอย่างหลายเลยนี่ มาเลือกกินเลยครับนี่อาหารมีแต่อาหารอีสานบ้านเฮาครับนี่หลายครับ โอ้หมกกี่ปลาของแซ่บเลยหมกกี่ปลานี่ หากินยากด้วยนี่ เออไก่ย่างส้มตำ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สุขุมวิทซอยสิบเอ็ดอ่ามาดูครับว่า ภายในเมืองหลวงของเรา ลอยรอบไปด้วยตึก โรงแรม ร้านค้าที่มากมายครับ จะมีอาหาร ข้างทางให้เรา กินหรือเปล่าครับ วันนี้มาดูครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สุขุมวิทสิบเอ็ดครับ อ่ามาเดินมาแป๊บหนึ่งก็มีแล้วครับ ร้านค้า เป็นอาหารขายข้างทางครับนี่ครับ มีร้าน อ่าไก่ย่าง ดูครับมีร้านส้มตำด้วยครับ อาหารอีสานของเราร้านพ่อใหญ่จอย อ๋อทีเด็ดของสุขุมวิทสิบเอ็ดมีร้านเดียวครับ ที่ขาย นี่แล้วก็ร้านลูกชิ้น แล้วก็ไส้กรอกย่างครับไส้กรอกอีสาน ถ้าไม่มี ร้านแถวนี้นะครับ ไม่มีอะไรกินนะครับ นี่หาไม่กินไม่ได้เลย ส่วนใหญ่มีแต่ร้านอาหาร แพงๆครับโอ้โห เข้าร้านไม่ได้ครับ มีร้านเบอร์เกอร์ มีแต่ร้าน อาหารนี้ลูกแม่ค้าลูกแม่ค้าลูกแม่ค้ามาขายของซอย อ่าส่วนนำเงินครับตอนนั้นน่ะนี่ พ่อค้าก็มีส้มตำ มีหลายอย่างครับอาหารอีสานนี่มียังนี่พี่จอยนี่ นี่ ไก่ใต้น้ำโอ้ไก่ใต้น้ำโอ้ยมีไก่ใต้น้ำ มีผัดหมี่ มีปน โอ้แกงหน่อไม้บ้านเฮาตัวนี้แกงหน่อไม้ก็มี โอ้ยไอ้นี่ แกงขี้เหล็กใส่บักหอยจูบเฮาบ้านเฮาตัวนี้ แก้วก็มี โอ้ตำร้านนี้เราขายหลายอย่างนี่เห็นไหมนี่อาหารอีสานมีทุกอย่างเลย ลาบก้อยช่อยแซ่ก็มีเนาะ ลาบก้อยก็มีนี่ ต้มเห็นบ่นี่ต้มโอ้ยต้มเหล้า เฮ็ดสดๆเลยก็ได้ต้มเปื่อยๆเนื้อเปื่อยๆมีครบครับร้านนี้ร้านพ่อใหญ่จอย ร้านนี้ใจดีครับร้านนี้ ใครผ่านไปผ่านมาสุขุมวิทสิบเอ็ดก็ก็แวะเวียนมา ทานได้นะครับอาหารเยอะ ก็จะมีอีกร้านหนึ่งครับ ร้านนี้จะขายไก่ย่าง มีปีกมีอก มีหนังไก่ทอดมีปลาทอดน้ำจิ้มรสเด็ดร้านนี้บอกเลย นี่แล้วก็มี ข้าวเหนียวใส่กระติบครับข้าวเหนียวนี่เต็มกระติบเลยนี่ แกง แกงขี้เหล็กครับแกงขี้เหล็กโอ้โหแกงขี้เหล็กใส่ ใส่หนังดูดูดูแกงขี้เหล็กใส่หนังโอ้ยน่ากินมากแกงขี้เหล็กเรา เป็นตาแซ่บเพราะว่าแกงขี้เหล็กใส่หนัง ไหนจะได้ยัง นี่ใส่กรอก โอ้ใส่กรอกอีสานมีแบบสม มีแบบธรรมดาแบบสมมีแหนมย่างก็มีนี่แหนมย่าง แซ่บอีหลีร้านนี้โอ้ผักเราก็บ่ขี้ถี่ร้านนี้ผักให้หลาย มีพริก มีไอ้
ปากว่าที่เราจะมายืนขึ้นกี่ที่เพื่อเราเลย
เออ
โน้ยนายสัตว์
มีบักมีบักพริกมี ไอ้เขาเรียกว่าเอายังไงเฮ้ย เออขิงอ่อนขิงอ่อนขิงอ่อนก็มีเว้ยแซ่บร้านนี้ใจดีมีแต่แม่ค้าใจดีแหละครับสุขุมวิทนี่ ให้ไว้เฮากิน ย่ามเที่ยงย่ามมันนี่ว่าพวกใส่แรงงาน อ่าเราคนใช้แรงงานต้องมานั่งทานกินแบบนี้ครับ กินในร้านอาหารบ่ได้ครับร้านอาหารของแพงครับแถวนี้ อยู่ใจกลางเมืองเลยนี่โอ้ร้านอาหารนี่หลายอยู่แต่ว่ามีแต่ของแพงๆมีพวกเบอร์เกอร์มีแต่ผับมีแต่บาร์แถวนี้ หากินยากครับ ทั้งซอยนี่บ่มีบ่มีหยังขายครับทั้งในซอยนี่มีแถวนี้หม่องเดียวขาย มี แถวแถวท้ายซอยครับแม่ซอยฮะแม่ค้า
มีอยากว่าอ้อมหอย
อ้อมหอยก็มีแม่ค้าว่าอ้อมหอยก็มีไผอยากเออมีเบิร์ดนี่ ใจดีครับแม่ค้านี่เออมากินใช้ก็ไป แล้วแต่เลยเอาหยังก็ได้ไอ้นี่ ใส่ใส่ถ้วยพวกมากก็ได้ไอ้ มามากินน้ำกันนี่นี่นี่ก็สิมีนั่งกินข้างทางสิเลยครับนี่ หากินยากครับอาหารบ้านเฮา ก็ มีอยู่ร้านนี้ร้านเดียวแล้วครับ อยู่สุขุมวิทสิบเอ็ดร้านพญจอย เป็นรถเข็นเป็นรถเข็นธรรมดาครับนี่รถเข็นธรรมดาแต่รสชาตินี่โอ้สุดยอดเลยครับ ทีหนึ่งยืนหนึ่งของ ซอยสิบเอ็ดเลยครับแซ่บ ใครใกล้เคียงก็เรียนเชิญนะครับ ไปอยากกินอาหารอีสาน อาหารอีสานรสแซ่บๆเออมามาได้ครับซอยสิบเอ็ด เข้ามาในซอยบ่มีหยังบ่มี ร้านอาหารอีเอ่ออาหารอีสานร้านใดขายครับมีแต่ร้านนี้แหละครับขายนอกนั้นก็จะมีแตะผับมีแตะบาร์เบอร์เกอร์ แล้วก็อาหารซีฟู้ดเอ่อก็เป็นพวกกาแฟ หลายๆโอ้เขา เขาไปกินในร้านบ่ได้ครับอาหารแพงครับอาหารแพงนี่ต้องมากินนั่งกิน อ่าตามวิถีข้าง เอ่อปูสาดนั่งกินคือบ้านเฮานี่แหละครับนี่ อ่าอ่าผู้ใดอยากกินก็เรียนเชิญนะครับเด้อมาได้ซอยสิบเอ็ดสุขุมวิทสิบเอ็ดอ่ามาได้ อ่าฝากท้องมื้อนี้ก็ฝากท้อง อ่าความแซ่บไว้ครับ ร้านพญจ้อยนี่ครับมาครับกินข้าวน้ำกันแซ่บๆอ่ากินข้าวครับ